สวัสดีค่ะ วันนี้พลอยจะพาทุกคนมาพบกับธุรกิจที่กำลังเป็นที่นิยมและกำลังมาแรงมากๆในช่วง 30 ปีที่ผ่านมา นั่นก็คือร้านหมักผมสมุนไพรซึ่งเป็นทางเลือกใหม่ในการดูแลเส้นผม วันนี้พลอยจะพาทุกคนมารู้จักกับร้านหมักผมแบรนด์น้องใหม่ ซึ่งพลอยทราบมาว่าทีมงานและผู้บริหารของร้านนี้ได้อยู่ในวงการร้านหมักผมมาเป็นเวลามากกว่า 7 ปีแล้ว จนได้มาเปิดแบรนด์ของตัวเองที่มีชื่อว่า Beneherbal ได้ 2 ปีกว่าแล้วค่ะ งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลย อ้าว คุณหนุ่ยมาพอดีเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
และนี่คือคุณหนุ่ยนะคะ คนที่พลอยจะมาพูดคุยสอบถามเกี่ยวกับเรื่องการหมักผมสมุนไพรในวันนี้ค่ะ
โอ้ยินดีเลยครับงั้นเดี๋ยวเราเชิญข้างในร้านดีไหมครับจะได้ดูรายละเอียดต่างๆได้เชิญครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ งั้นก่อนอื่นขอรบกวนถามคุณหนุ่ยว่า Beneherbal เนี่ยมีให้บริการอะไรบ้างคะ
จริงๆร้านเราเป็นร้านเสริมสวยเป็นร้านเสริมสวยทางเลือกก็คือ สำหรับผู้ที่ต้องการปิดผมขาวฟื้นฟูสภาพเส้นผมแล้วก็ปรับสมดุลหนังศีรษะที่ใช้ผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากพืชพันธุ์ธรรมชาติปราศจากสารเคมีครับ
เราอยากทราบว่าชื่อแบรนด์ Beneherbal นี่มาจากมีที่มายังไงอะคะ
ผมเข้าใจเลยครับคำว่า Beneherbal นี่ค่อนข้างเรียกยากนิดนึงนะฮะ ตอนที่เราคิดขึ้นมาเนี่ยเราเอาคำว่า benefit benefit เราแปลว่าผลพลอยได้หรือผลประโยชน์เราเอาคำว่า Bene มาต่อคำว่า herbal ในความหมายที่เราต้องการสื่อก็คือว่าเราต้องการสื่อให้เห็นว่าการมารับบริการแบบนี้มันคือผลพลอยได้ที่ดีที่มาเลือกรับบริการปิดผมขาวจากพืชพันธุ์ธรรมชาติก็เลยกลายเป็นคำว่า Beneherbal ครับ
แล้วอย่างนี้พลอยทราบมาว่าครีมปิดผมขาวส่วนใหญ่เนี่ยจะมีส่วนผสมของเฮนน่า ซึ่งเฮนน่าเวลามาหมักผมเนี่ยจะทำให้ผมแห้งแล้วก็แข็งมาก อยากรู้ว่าครีมหมักผมของ Beneherbal นี่มีปัญหาอะไรแบบนี้บ้างไหมคะ
คุณพลอยเก่งมากเลยครับเฮนน่าเนี่ยเป็นพืชที่เรารู้จักกันมานานแล้วส่วนใหญ่คนไทยก็จะเอาเฮนน่ามาประยุกต์เพื่อทำครีมหมักผมซึ่งทั่วไปแล้วก็ส่วนใหญ่ใช้เฮนน่าหมดแต่นี่เป็นปัญหาก็คือว่าไอ้เจ้าเฮนน่าตัวนี้เวลาหมักผมแล้วผมมันจะแห้งในขณะเดียวกันเนี่ยเส้นผมสีขาวเนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็นสีออกแดงๆส้มๆในครีมของ Beneherbal ที่เราใช้เนี่ยเรามีส่วนผสมที่เป็นเฮนน่าแต่มีไม่เยอะนะครับเราพยายามใช้พืชชนิดอื่นในโลกนี้ที่มันสามารถทำครีมแล้วมาทำให้สีผมขาวเนี่ยเปลี่ยนเป็นสี เคลือบแล้วเปลี่ยนเป็นสีผมเข้มแบบคนไทยได้ ไม่ว่าจะเป็นดำหรือน้ำตาลก็ตาม จริงๆแล้วพืชตัวนี้หลักๆ ก็คือบอกได้ว่ามันคือพืชในกลุ่มที่อยู่ในกลุ่มคลามอินเดียนะครับ แล้วก็จะมีสัดส่วนของพืชชนิดอื่นเยอะมาก โดยความหมายแล้วก็คือว่าค่อนข้างหายากพอสมควร หายากพอสมควร เรามีเฮนน่าครับ แต่เรามีเฮนน่าในปริมาณไม่มาก เพื่อมาทำเป็นผลิตภัณฑ์เรื่องครีมหมักผม ครับผม
ค่ะงั้นตอนนี้เดี๋ยวขอลองไปดูขั้นตอนการหมักผมทีละขั้นตอนเลยได้ไหมคะ
โอ้ได้เลยครับ ขั้นตอนแรกเราจะเริ่มจากการที่ลูกค้ามาถึงแล้วก็ล้างเส้นผมหรือว่าสระผมก่อน เดี๋ยวเราลองไปดูตอนเขาสระผมไหมครับ เชิญครับ
งั้นเดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยค่ะ
ผลิตภัณฑ์ที่เป็นเรื่องของครีมหมักหรือปิดผมขาวเนี่ยทางเราจะมีอยู่ 3 ตัว แล้วก็ตั้งชื่อเรียกง่ายๆที่ให้เข้าใจได้เลยก็คือดำธรรมชาติน้ำตาลธรรมชาติแล้วก็บำรุง ทุกครั้งที่ลูกค้ามารับบริการเวลาที่เราจะทำให้ลูกค้าแต่ละหัวเนี่ยเราไม่สามารถผสมครีมทิ้งไว้ได้นะครับ ทุกคนเราที่เรามาเราก็จะฉีกซอง แล้วก็เทผงที่เป็นผงใบไม้กิ่งไม้เหล่านี้ลงไปในภาชนะที่เป็นถ้วย แล้วก็ตัดแต่ละซองแล้วก็เทผงนี้ลงไป จะสังเกตว่ามันคือใบไม้กิ่งไม้แห้งๆนี่แหละครับที่บดออกมาแล้วเป็นผง หน้าตามก็คล้ายๆผงเฮนน่าเนี่ยนะครับ แต่ว่าเราไม่สามารถแยกแยะได้ว่า ผงเนี้ยมันคือใบไม้อะไรหรอก เพราะว่าใบไม้ทุกชนิดมันก็สีเดียวกันหมด ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ อันนี้ตัวทรีทเมนต์อันนี้คือทรีทเมนต์ผสมน้ำตาลเล็กน้อยนะครับ ตัวบำรุงผสมน้ำตาลถ้วยมือซ้าย ตัวบำรุงล้วนๆคือถ้วยมือขวา ในส่วนที่เป็นตัวสีน้ำตาลเองเนี่ย ถ้าเราตัด ซองดูนะครับ ข้างในที่เป็นผงเนี่ยก็จะสีใบไม้ใกล้เคียงกันมาก ผมจะเทให้ดูนะครับ เนี่ยครับก็จะเป็นผงเขียวๆธรรมดาที่เป็นใบไม้ ทุกครั้งที่เรารับบริการลูกค้า เราต้องผสมอย่างเงี้ยหัวต่อหัว วิธีผสมง่ายมากครับ ใช้น้ำเปล่าธรรมดาเทลงไปนะครับ น้ำอุณหภูมิปกติน้ำกินนะครับ น้ำที่สะอาดสะอาดเทลงไปในถ้วยนะครับ แล้วก็คน คนให้ครีมละลาย ให้ผงใบไม้นี่ละลายแค่นั้นเอง ถามว่าทำไมผมไม่ผสมทิ้งไว้นานๆ โดยธรรมชาติแล้วพืชแท้ๆที่ไม่มีอะไรเจือปนไม่มีสารเคมี เมื่อเวลามันโดนน้ำมันจะเกิดอาการ สันดาปหรือออกซิเดชันกับอากาศนั่นเอง เหมือนเวลาที่เราปอกผลแอปเปิลตั้งทิ้งไว้ แน่นอนผลแอปเปิลที่เราเห็นเนี่ยมันจะดำไปเรื่อยๆ นั่นคือกระบวนการที่พืชมันทำงานโดยที่เรามองด้วยตาเปล่าไม่เห็นคำถามคือว่าคนแค่ไหน คนจนกระทั่งเนื้อครีมที่มันขึ้นมาเนี่ยมันละเอียดเนียนแล้วก็มีความเข้มข้น เปรียบเสมือนเหมือนนมข้นหวานเงี้ยครับอาจจะข้นกว่านมข้นหวานนิดหน่อย ซึ่งอันนี้ก็คือจะครีมที่สำเร็จรูปพร้อมที่จะป้ายบนเส้นผมลูกค้าแล้ว เนี่ยครับใช้เวลาแป๊บเดียวเองในการคนนะฮะง่ายมาก ถ้าผมผสมแบบนี้ทิ้งไว้ตั้งแต่เช้าโดยที่รอลูกค้ามาแล้วก็ป้ายเอาเรื่อยป้ายเอาเรื่อย ครีมตัวนี้มันจะเปลี่ยนสภาพไปเรื่อยคำถามคือที่ครีมที่ไม่เปลี่ยนสภาพที่ผสมทิ้งไว้ตลอดเวลานานๆเนี่ย มันจะต้องมีอะไรบางอย่างที่ไปบล็อกมันเอาไว้ไม่ให้มันเปลี่ยนสภาพ ซึ่งธรรมชาติแล้วพืชพวกนี้มันไม่มีอะไรไปบล็อกได้ถ้าไม่ใช่มีสารแปลกปลอมอื่นๆเข้าไปเจือปนนะครับ แต่ในขณะที่มันเป็นผงอยู่เนี่ยมันเป็นผงอยู่ในซองที่เราเห็นเนี่ย มันจะไม่เปลี่ยนสภาพเปลี่ยนเหมือนกันแต่มันจะเปลี่ยนช้ามากโดยเฉลี่ยแล้วมันจะมีอายุประมาณราวๆเกือบ2 ปี นะครับ หลังจากที่มันบดอบแห้งเรียบร้อยแล้วขัดจนกระทั่งเป็นผงเราก็จะเก็บใส่ซองภาชนะที่ปิดสนิทแบบนี้โดยไม่ให้อากาศหรือว่าแสงแดดโดน เมื่อเราเทแล้วนี่ครับครีมที่ใช้งานได้แล้ว นะฮะสังเกตดูว่าความเนียนของครีมกลิ่น ใครๆดมก็จะบอกว่ากลิ่นเหมือนใบชาหรือใบไม้ธรรมดานะครับผงนี่ก็เช่นเดียวกัน ดมดูก็เหมือนดมใบชาครับเท่านั้นเองแล้วเราก็ป้ายบนศีรษะลูกค้าคือบนเส้นผมลูกค้าได้เลยโดยไม่ต้องไปสนใจว่าคือเราต้องป้ายให้ทั่วแล้วก็ชิดโคนผมติดหนังศีรษะเลยครับจะหลดปลายผมทุกเส้น
ค่ะงั้นก็ขออนุญาตสอบถามความรู้สึกหลังหมักผมว่ารู้สึกยังไงบ้างคะ
ค่ะ คือที่นี่เนี่ยมาหมักประจำเพราะว่าชอบนะคะ ขั้นตอนการทำของเขาเนี่ยก็จะมีเริ่มจากหมักไพลทาลงไพลให้ซึ่งมันจะทำให้หนังศีรษะเนี่ยเย็น แล้วก็พอลงสมุนไพรอะไรเสร็จแล้วเนี่ยเราก็รู้สึกว่า มันไม่หนักหัวนะคะ แล้วก็สำคัญเขาพันทำผมให้เรียบร้อย ซึ่งระหว่างรอการ ล้างผมเนี่ยเราสามารถที่จะไปทำธุระอะไรก็ได้ ไปจ่ายตลาดไปช้อปปิ้งอะไรก็ได้หมดนะคะ
ค่ะ
แล้วก็พอเราสระผม หลังจากเวลาที่กำหนดสระผมมาแล้วเนี่ยผมจะนุ่มสลวยดีมากเป็นธรรมชาติมากเลยค่ะ
อ๋อ
ชอบมากค่ะที่เนี่ยค่ะ
ค่ะหลังจากที่ดูไปนี่น่าสนใจมากเดี๋ยวต้องหาเวลามาหมักด้วยตัวเองแล้ว
แน่นะครับเดี๋ยวผมจะรอนะครับครับ
<laughs> ค่ะงั้นเดี๋ยวตอนนี้รบกวน เดี๋ยวให้คุณหนุ่ยช่วยอธิบายทีละขั้นตอนอย่างละเอียดอีกทีหนึง
อ๋อยินดีเลยครับเดี๋ยวเราผมว่าเราไปนั่งคุยกันดีกว่าแล้วก็จะได้ ลงในเชิงลึกได้มากกว่านี้ขึ้นเชิญครับ
ค่ะก่อนอื่นขอถามว่าคุณหนุ่ยมาจับงานด้านนี้ได้ยังไงคะคือเคยมีพื้นฐานทางด้านสมุนไพรมาก่อนหรือว่าเคยเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านเส้นผมหรือหนังศีรษะมาก่อนหรือเปล่า
อ๋อคือจริงๆแล้วไม่เคยเลยครับผมไม่เคยทำงานด้านเสริมสวยไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญด้านสมุนไพร เริ่มเลยเรามาจากผู้บริโภคก่อน คือเราไปรับบริการแล้วเรารู้สึกว่างานด้านนี้การให้บริการแบบนี้เป็นที่น่าสนใจ ตอนนั้นเนี่ยเราไปด้วยสาเหตุคือผมเราบาง เรามีรังแค เรามีปัญหากับหนังศีรษะกับเส้นผมคำถามว่ามีหงอกไหมไม่มีนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ผมรู้สึกตอนนั้นคือผมมีปัญหาว่าหนังศีรษะผมมันง่าย ผมร่วงเยอะ ผมกลัวหัวล้าน ผมก็ไปรับบริการ ทีนี้ จนกระทั่งเราคิดว่าโอเค อันนี้เป็นงานที่เราชอบ ก็พัฒนาไปสู่การเริ่มมาทำผลิตภัณฑ์ เริ่มมาทำแบรนด์ของตัวเอง นะครับ จนณวันนี้เรามั่นใจว่าเราหาจุดแข็งของมันเจอแล้วว่าแท้ที่จริงแล้วในวันที่เราเริ่มรู้สึกว่าเราอยากไปรับบริการเพื่อแก้ปัญหาเรื่องผมบางศีรษะล้านเนี่ยวันนี้มันตอบโจทย์เรื่องนี้ไม่ได้ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมพบว่ามัน มีข้อดีของงานด้านนี้คือมันคือทางเลือกของการปิดผมขาวจริงๆ มันคืองานโดยตรงที่สำหรับผู้บริโภคที่เขามีผมหงอกขาวเนี่ยเขาเลี่ยงจากสารเคมีแล้วมารับบริการแบบนี้มันสามารถปิดผมขาวได้จริง ตอบโจทย์เรื่องนี้ได้ตรง เพราะฉะนั้นเวลาเรานำเสนอในแบรนด์ Beneherbal เรานำเสนอเฉพาะข้อเท็จจริงที่เราบอกว่าเราปิดผมขาว ในขณะที่เมื่อลูกค้ามารับบริการต่อเนื่อง คุณจะได้รับการฟื้นฟูสภาพเส้นผมไปด้วยในตัว
ค่ะ และอยากทราบว่าจริงหรือเปล่าคะที่ผลิตภัณฑ์ของ Beneherbal นี่ไม่มีส่วนประกอบของสารเคมีเลย
เอาตรงๆเลยนะครับ พืชทั้งหมดเนี่ยที่เราใช้ผสมเพื่อเป็นครีมเนี่ย ไม่มีสารเคมี คำว่าสารเคมีที่ผมอยากอธิบายให้คุณพลอยรับฟังเนี่ยบางทีเนี่ย คนเราจะบอกว่าน้ำเนี่ยมีชื่อทางเคมีว่า H2O เป็นต้นอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ในความหมายว่าพืชแต่ละตัวเนี่ยมันมีองค์ประกอบของเคมีในตัวมันเอง แต่คำว่าสารเคมีที่ผมอยากให้คำจำกัดความก็คือว่าเคมีที่ใช้เกี่ยวกับเรื่องของการย้อมผมเนี่ยในผลิตภัณฑ์ของเราที่เป็นครีมนะครับไม่มีสารเคมีเลย ไม่มีสารเคมีเลยคำถามคือว่าเอ๊ะเราทำยังไงให้มันครีมมันติดจับตัวเปลือกผมได้ สังเกตง่ายๆนะครับ พืชในโลกนี้ส่วนใหญ่มันจะมีสีของมัน มันจะมีสีของมัน เช่นขมิ้นชันจะมีสีเหลือง อันนี้เราก็จะเข้าใจ ดอกอัญชันก็จะมีสีม่วงเป็นต้น ในขณะเดียวกันครามหรือว่าต้นห้อมเนี่ยก็จะมีสีน้ำเงินเข้มหรือสีดำ อันนี้ยกตัวอย่างนะครับ ครีมที่เราผลิตเป็นผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยมีข้อสังเกตที่ง่ายมากสำหรับผู้บริโภคทั่วไปที่จะรู้ได้ โดยไม่ต้องมีความรู้พื้นฐานอะไรเลย สมมุติว่าคุณพลอยปอกผลแอปเปิลแล้วตั้งทิ้งไว้เรื่อยๆ จะพบว่าผลแอปเปิลเนี่ยมันเปลี่ยนสีเข้มขึ้นเข้มขึ้นเข้มขึ้นไปเรื่อยๆ คำถามคือทำไมแอปเปิลที่ปอกเปลือกมันสีเข้มขึ้น นั่นคือมันเกิดกระบวนการสันดาปหรือออกซิเดชันกับอากาศนั่นเอง ถูกไหมฮะ ครีมผมเนี่ยความหมายเดียวกันเลย เวลาที่เราเอาผงตักใส่ถ้วยเติมน้ำแล้วคนละลาย เมื่อตั้งทิ้งไว้บนโต๊ะเนี่ย ผ่านไปสักครึ่งชั่วโมงเดินกลับมาดูสีครีมจะเปลี่ยนครับ เอาช้อนปาดข้างหน้าออกอากาศมันไม่ผ่านลงไปข้างล่างมันจะคงเป็นสีเดิม นั่นคือตอบโจทย์ง่ายๆสำหรับผู้บริโภคหรือตัวผมเองหรือใครก็แล้วแต่ที่จะตอบว่าไอ้ผลิตภัณฑ์นี้มันมีสารเคมีหรือเปล่าในขณะที่ครีมอื่นๆหรือทั่วไปให้สังเกตดีๆว่า มันผสมเป็นเนื้อครีมเนี่ยอยู่ได้เวลานานมากเช้าจะหลดเย็นหรือข้ามวันข้ามวันข้ามวันโดยครีมไม่เปลี่ยนสภาพเลยเปลี่ยนอย่างเดียวคือน้ำระเหยขึ้น ซึ่งความเป็นจริงแล้วถามว่าพืชในโลกนี้ทุกชนิด เวลามันอยู่ในท้องถนนหรือที่ต่างๆเนี่ย ใบไม้ที่ร่วงอยู่ตามดินมันเปลี่ยนสภาพไหมครับ นั่นแหละครับนั่นแหละคือคำตอบว่าครีมเราเนี่ย ผมให้ความมั่นใจเต็มร้อยว่ามันไม่มีสารเคมีครีมผมกินได้ครับ แต่มันเฝื่อนหน่อยนะครับ
แล้วคือแสดงว่าผลิตภัณฑ์ที่สามารถอยู่ได้นานๆนี่คือมีส่วนผสมของสารเคมีมาช่วยอะไรประมาณ
จริงๆแล้วผมเรียนคุณพลอยอย่างนี้ครับเราไม่รู้หรอกฮะว่าผลิตภัณฑ์แบรนด์อื่นในท้องตลาดที่เปิดมานานหรือเปิดณปัจจุบันนี้เขามีหรือไม่มียังไงแต่จริงๆแล้วที่ผมอธิบายไปเมื่อกี้เนี่ยว่าเมื่อของธรรมชาติมันจะเปลี่ยนสภาพไปเรื่อยๆเมื่อสัมผัสกับอากาศสิ่งที่มันบล็อกมันไว้หรือคงสภาพมันครีมมันไว้โดยไม่เปลี่ยนสภาพเลย มันก็น่าจะให้ข้อสังเกตได้ว่ามันมีอะไรบางอย่าง ผมไม่รู้เราอาจจะตีความว่ามันเป็นตัวเคมีหรือตัวกันเสียหรืออะไรก็สุดแท้แต่ เวลาที่ผมทำกับข้าวผมทำแกงเขียวหวานตอนเช้า แล้วผมทานเลยจะอร่อยมากแต่ถ้าผมทิ้งแกงเขียวหวานไว้บนโต๊ะ จนถึงตอนเย็น 3-4 ทุ่มแล้วผมไปตักทานเนี่ยหน้าตาแกงเขียวหวานมันจะไม่เหมือนตอนเช้าที่ผมทำใหม่ๆนึกออกไหมฮะ ของบางอย่างมันจะต้องมีเวลาของมัน เพื่อให้มันทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ ประมาณนี้เลยครับ
แล้วอย่างนี้ Beneherbal มีวิธีการยังไงที่จะคงความสดของครีมหมักผมเอาไว้อะค่ะประสิทธิภาพของมัน
ขอบคุณมากครับอยากให้ถามคำถามนี้เพราะว่าผลิตภัณฑ์ที่เราผลิตเนี่ยเรา ผมเรียนตามตรงผมนำเข้าวัตถุดิบประมาณเกือบ 80% มาจากต่างประเทศพืชที่มาทำครีมตัวเนี้ยส่วนใหญ่เนี่ยต้นกำเนิดเขาอยู่ที่ประเทศอินเดีย อีก 30% เนี่ยเราใช้พืชของไทยเพื่อเป็นตัวเชื่อมพืชระหว่างพืชเข้าด้วยกันผมอธิบายคุณพลอยแบบนี้ไม่ใช่ว่าผมมีความรู้ด้านสมุนไพรหรือด้านพืชเชิงลึกนะครับแต่ผมมีทีมงาน ผมใช้คำว่าผมมีทีมงานที่มีความเชี่ยวชาญด้านนี้โดยตรงช่วยกันทำงานเพื่อให้ผลิตภัณฑ์นี้ออกมาได้ ใบไม้กิ่งไม้แห้งๆทั้งหมดที่เรานำเข้ามาหรือที่เราประกอบเข้ามาเป็นครีมเนี่ย ทุกครั้งที่มีการส่งของมาจากซัพพลายเออร์ผมต้องมีการสุ่ม test เพื่อให้ได้คุณภาพตามที่เราตกลงกันไว้ นะฮะสิ่งสำคัญก็คือว่า จุดอ่อนของครีมผมเนี่ยผมบอกเลยว่าการหมักปิดผมขาวเนี่ยสีผมไม่สามารถ fix เบอร์สีได้ยกตัวอย่างเช่นลูกค้ามาทำสีดำเนี่ยมันจะไม่ดำเท่ากันทุกครั้ง ในขณะที่ผมขาวเนี่ยเราเคลือบไปแล้วเนี่ยมันจะเคลือบเปลือกนอกของเส้นผมไว้หมายความว่าใบไม้มีคำว่าอ่อนและแก่ ถูกไหมฮะ ยกตัวอย่างง่ายๆคือ มะม่วงต้นเดียวกันเนี่ยมันจะเปรี้ยวไม่เท่าหวานไม่เท่ากันเลยเป็นต้นเพราะฉะนั้นนี่คือคำตอบว่า ผลิตภัณฑ์ที่เราใช้เนี่ยเราพยายามคัดสรรแบบนี้ออกมา
อ้าวแล้วอย่างนี้ Beneherbal มีวิธีการยังไงในการคงประสิทธิภาพของครีมหมักผมอะค่ะในแต่ละวัน สำหรับลูกค้าแต่ละท่าน
อ๋อ ครับ ลูกค้าที่มารับบริการที่ร้านในแต่ละท่านนะครับเมื่อมาถึงเนี่ยหลังจากที่คุยกับลูกค้าอธิบายความเรียบร้อยแล้วเนี่ยผมจำเป็นต้องตักผงใบไม้กิ่งไม้แห้งๆเนี่ยผสมหัวต่อหัวความหมายคือว่าเราจะไม่ผสมทิ้งไว้เพราะฉะนั้นลูกค้าที่เลือกรับบริการกับเราไม่ว่าจะเป็นครีมสีดำธรรมชาติครีมสีน้ำตาลธรรมชาติหรือว่าจะเป็นครีมตัวบำรุงก็ตามเนี่ยเราก็จะผสมขึ้นมาหัวต่อหัวคำว่าผสมคือตักผงใบไม้แห้งๆเนี่ยแหละครับใส่ถ้วยเติมน้ำเปล่าคนให้ละลายนะครับแล้วก็นำออกมาป้าย นะฮะเท่านั้นครีมพวกนี้มันจะเคลือบเพียงเปลือกนอกของเส้นผมไว้มันทำงานคนละแบบกับเคมีซึ่งมันซึมเข้าไปที่ชั้นในของเม็ดของเส้นผมอันนี้มันจะเคลือบแค่เปลือกนอกไว้นะครับเพราะฉะนั้นวิธีการคือเราคงด้วยการผสมหัวต่อหัว ผสมขึ้นมาหัวต่อหัวครับ
อ๋อเพราะฉะนั้น Beneherbal ก็จะไม่มีส่วนผสมของสารกันบูดหรือว่าอะไรประมาณนี้เพื่อให้มันช่วยคงสภาพเอาไว้
แน่นอนครับแน่นอนครับครีมที่ผสมแล้วถ้าใช้ไม่หมดต่อหัวผมเก็บไว้ไม่ได้ครับก็ต้องทิ้งไป หัวใหม่มาแล้วก็ผสมขึ้นมาใหม่หัวต่อหัว
อ๋อ อ๋อค่ะ
ครับ
แล้วอย่างนี้อยากทราบว่าครีมหมักผมของ Beneherbal นี่มีกี่ประเภทแล้วก็มีคุณสมบัติที่แตกต่างกันยังไงบ้างอะคะ
เราตัดสินใจ หลังจากที่น้องคนที่เป็นทีมงานที่ช่วยเราคิดสูตรนี้ขึ้นมาเนี่ยเราสามารถทำครีมได้จริงๆแล้วคือ2ประเภทนะครับแต่เราเอ็กซ์ตร้าขึ้นมาอีกหนึ่ง2ประเภทที่ว่าเรากำหนดชื่อเขาตามผลการทำงานก็คือว่าเมื่อป้ายหมักย้อมแล้วมันปิดผมขาวเปลี่ยนผมปิดหุ้มผมขาวเป็นสีดำธรรมชาติแบบคนไทยผมก็ตั้งชื่อมันว่าสีดำธรรมชาติหรือภาษาอังกฤษก็คือ soft black ในขณะเดียวกันอีกตัวก็คือสีน้ำตาลธรรมชาติเราก็เรียกง่ายๆให้เข้าใจง่ายๆว่า dark brown หมายความว่าแต่ละครีมทั้งสองตัวนี้เมื่อเคลือบเส้นผม ภายนอกแล้วเนี่ยมันจะยุ่งเฉพาะจุดที่มันผมสีขาวเท่านั้น สมมุติว่าผมดำปกติผมต้องการให้ไปทำสีน้ำตาลเนี่ยผมหมักครีมสีน้ำตาลยังไงก็ไม่เป็นสีน้ำตาลเพราะสีผมเดิมเนี่ยมันสีเข้มกว่าผมเอาสีอ่อนไปทาทับแบบพูดง่ายๆมันเคลือบเปลือกนอกไว้อะฮะนะส่วนตัวสุดท้ายคือตัวทรีทเมนต์หรือตัวบำรุงตัวนี้เราทำออกมาเพื่อตอบโจทย์ลูกค้าที่ไม่มีผมขาว คำว่าไม่มีผมขาวคืออาจจะผมเสียจากการใช้สารเคมีหรืออะไรก็แล้วแต่ คุณสามารถมาหมักตัวบำรุงเนี้ยโดยเฉพาะเพื่อต้องการให้ฟื้นเส้นผมคุณเนี่ยให้มันกลับมามีสภาพสมบูรณ์แข็งแรงคือนุ่มมีน้ำหนักเงางามได้โดยไม่ยุ่งกับสีผม ก็จะมีครีมทั้งหมด3ตัวครับ ดำธรรมชาติน้ำตาลธรรมชาติแล้วก็ตัวบำรุง
อ๋อแล้วอยากทราบเกี่ยวกับครีมปิดผมขาวอะค่ะในการใช้แต่ละครั้งในการปิดผมขาวแต่ละครั้งนี่สามารถอยู่ได้นานหรือเปล่าเหมือนสารเคมีทั่วไปหรือว่า สามารถหลุดลอกออกมาได้
ตอบตรงๆคือหลุดลอกครับหลุดลอกคือครีมที่เคลือบเพียงเปลือกนอกนี่คือข้อจำกัดของการที่ลูกค้าต้องเข้าใจว่ามารับบริการเป็นทางเลือกแบบนี้คุณปลอดภัยจากการเลี่ยงสารเคมีแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยข้อจำกัดของมันก็คือว่าครีมตัวนี้มันสามารถปิดผมขาวได้เพียงชั่วคราว คือเคลือบ
ชั่วคราวนี่คือนานแค่ไหน
โดยระยะเวลาเฉลี่ยขึ้นอยู่กับการใช้งานแต่จริงๆแล้วเนี่ย บวกลบ1เดือน ใช้คำว่าบวกลบ1เดือนแต่ผมจะให้คำแนะนำลูกค้าตรงๆก็คือว่าถ้าลูกค้ามาหาเราแล้วรอจนกระทั่งครีมลอกหมดความหมายคือผมโผล่ขาวออกมาเหมือนเดิมแล้วค่อยมาปิดผมขาวสิ่งนี้ลูกค้าจะได้เรื่องเดียวในการเสียเงินกับเราก็คือว่ามารับบริการแต่ละครั้งเพื่อปิดผมขาวแต่ถ้าลูกค้าขยันมาต่อเนื่องนิดนึงคือ 1-2 สัปดาห์ครั้งสิ่งที่ลูกค้าจะได้ตามมาเป็นผลพลอยได้โดยอัตโนมัติก็คือเส้นผมลูกค้าจะได้รับการบำรุงฟื้นฟูอย่างแท้จริงเนื่องจากว่าครีมเก่ามันยังลอกไม่หมดนั่นเองมันถูกครีมใหม่ทับไปทับไปเรื่อยๆมันจะเกิดฟิล์มอีกชั้นหนึ่งเคลือบเปลือกผมชั้นนอกขึ้นมาทำให้เส้นผมเนี่ยนุ่มมีน้ำหนักและเงางามตามมาในขณะเดียวกันก็จะได้2เรื่องไปในแนวทางเดียวกันครีมนี้ไม่อยู่กับเราถาวรยังไงมันต้องลอกออกหมดครับ
ค่ะแล้วถ้าจะให้คุณหนุ่ยแนะนำนี่ลูกค้าแต่ละท่านควรจะมาทำหมักผมเนี่ยบ่อยแค่ไหนอะคะ
ตรงๆเลยควรจะมาต่อเนื่องนะครับในช่วงแรกๆเนี่ยควรจะเป็นไม่เกิน 1-2 สัปดาห์เนี่ยครั้งหนึ่ง แล้วแต่ว่าใครจะว่างนะครับถ้ามาได้สัปดาห์ละครั้งก็ดีคำถามคือมาบ่อยกว่านี้ได้ไหมคือได้แต่ไม่ได้เกิดผลดีอะไรขึ้นมามากเนื่องจากว่าทุกครั้งที่เวลาลูกค้ามาป้ายครีมกับเราเนี่ยอย่าลืมว่า ศีรษะลูกค้าหรือเส้นผมลูกค้าเนี่ยจะมีครีมเนี่ยปริมาณพอสมควรเคลือบเปลือกผมชั้นนอกทั้งหัวเอาไว้เพราะฉะนั้น เมื่อคุณทำบ่อยเกินไปข้อเสียมันจะมีเกิดขึ้นเรื่องหนึ่งก็คือว่า เส้นผมมันจะถูกดึงถ่วงรั้งนานมากสะสม แทนที่มันจะเกิดผลดีแต่นี่มันจะกลายเป็นผลเสียซะด้วยซ้ำความจำเป็นที่มาบ่อยกว่า1สัปดาห์ต่อครั้งไม่จำเป็นครับ1ครั้งสัปดาห์หนึ่ง1ครั้งหรือ2สัปดาห์1ครั้งพอแล้วครับแต่ขอให้ต่อเนื่องนะฮะผมยืนยันว่าในแบรนด์ผมเนี่ยมาต่อเนื่อง 6-7 ครั้งเนี่ยเห็นผลว่าผมฟื้นฟูจริงๆ
ค่ะและอยากทราบว่าครีมหมักผมของ Beneherbal นี่สามารถหาซื้อได้ที่ไหนบ้าง
เราตั้งใจวางแผนการตลาดแต่แรกแล้วว่าเราไม่ทำตลาดค้าปลีกนะครับถามว่าทำไมไม่ทำตลาดค้าปลีกเพราะว่าเราเข้าใจข้อจำกัดของ product พวกนี้เวลามารับบริการหนึ่งคือสีมันตกได้ ถ้าเราไม่มีการอธิบายหรือไม่มีการชี้แจงกับลูกค้าเนี่ยลูกค้าเอาไปหมักผมเองที่บ้านแล้วทิ้งไว้ถึง2หรือ3ชั่วโมงล้างออกปรากฏว่าวันรุ่งขึ้นใส่หมวกสีขาวเปื้อนตกใส่หมวกอย่างนี้เป็นต้นนี่คือข้อจำกัดที่เขาควรจะระวังเพราะฉะนั้นการนำเสนอผลิตภัณฑ์เหล่านี้ผมอยากจะให้มันเติบโตไปในทิศทางที่เรียกว่าเป็นธุรกิจการรับบริการหรือให้บริการมากกว่าคำถามว่าทำไมต้องทำเป็นแบบนั้นผมเชื่อว่าไม่มีใครสามารถป้ายครีมกับหัวตัวเองแล้วทั่วได้ แม้แต่มีคนทำให้ก็ตามต้องใช้คนที่มีความสามารถค่อนข้างสูงเพราะว่า ถ้าเราป้ายครีมให้เส้นผมลูกค้าไม่ทั่ว คำว่าไม่ทั่วคือมันไม่โดนทุกเส้นผมไม่โดนทั่วกันนะครับ ไม่ต้องไปถามเลยว่าทำไมมันปิดผมขาวไม่ได้เพราะมันไม่มีอะไรช่วยเลยมันไม่มีเคมีในขณะเดียวกันถ้าเราแสกผมแล้วเรียงผมไม่เป็นระเบียบ ผมลูกค้าก็จะหักง่ายเพราะมันถูกล็อกเอาไว้ตั้งนานถูกไหมฮะมันจะมีน้ำหนักของครีมที่ถ่วงอยู่บนเส้นผม นั่นคือความหมายว่าทำไมถึงเราต้องให้ลูกค้ามารับบริการที่ร้าน
แล้วถ้ามีผู้ที่สนใจอยากจะมาเปิดร้าน Beneherbal นี่ต้องทำยังไงบ้างคะ
โอ้ยินดีเลยครับผมกำหนดไว้เลยว่า ข้อจำกัดของการทำแบรนด์ตัวนี้ ธุรกิจร้านหมักผมเนี่ยมีปริมาณสาขามากเกินไปไม่ได้ผมย้ำว่ามากเกินไปไม่ได้หมายความว่า คุณไม่มีทางหาพืชที่มันมีความจำเป็นที่ต้องมาใช้เป็นวัตถุดิบหลักในครีมเนี่ยในปริมาณมากๆครับ เมื่อคุณมีปริมาณสาขามากคุณหาวัตถุดิบไม่ได้คุณจะเริ่มลดคุณภาพของวัตถุดิบลงนั่นคือสินค้าคุณจะแย่ลง การมีสาขาที่จำกัดคือการควบคุมวัตถุดิบที่มีคุณภาพให้มันเพียงพอกับการรับบริการได้เพราะฉะนั้นผมมีกำหนดไว้เลยครับในกรุงเทพเนี่ยผมรับอบรมรับผู้สนใจมาอบรมเปิดสาขาไม่เกิน20สาขา ทำได้เท่านี้แล้วใน20สาขาเนี่ยมันจะพัฒนาคุณภาพด้วยตัวมันเองไปเรื่อยๆ นะฮะการที่เราจะมีสาขามากเกินความจำเป็นผมคุมคุณภาพไม่ได้นี่คือสิ่งที่ผมเคยเรียนรู้มาก่อนเพราะฉะนั้น ผู้สนใจเชิญนะครับเชิญนะครับเข้ามาอบรมกับเราเรายินดี
ค่ะ แล้วตอนนี้ Beneherbal มี plan ที่จะทำอะไรในอนาคตบ้างคะ
ตอนแรกเลยที่เราออกผลิตภัณฑ์ออกมาเนี่ยเรามีผลิตภัณฑ์ไม่เยอะเรามีผลิตภัณฑ์เท่าที่จำเป็นสำหรับให้ผู้บริโภคที่เลือกหนทางมาปิดผมขาวแบบนี้ใช้
คือนอกจากครีมปิดผมขาวนี่มีผลิตภัณฑ์อย่างอื่นอีกไหม
เราจะมีผลิตภัณฑ์หลักๆตอนนี้ก็คือแชมพูครีมนวดนะครับแล้วก็จะมีตัว ผลิตภัณฑ์ที่ใช้บำรุงหนังศีรษะประกอบอยู่ ในอนาคตถ้าผมจะเพิ่มเนี่ยผมก็จะเพิ่มเฉพาะผลิตภัณฑ์ที่ให้ผู้บริโภคเนี่ยสามารถใช้ได้สบายใจว่ามันช่วยฟื้นสภาพผิวหนัง ช่วยฟื้นหมายความว่าไม่ได้รักษาในความหมายคือไปช่วยบำรุงให้ผิวหนังมันอยู่ในสมดุลที่ง่ายขึ้นนะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่มันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีๆที่มันทำมาจากพืช นะครับแล้วก็ปลอดภัยเน้นคือปลอดภัยกับผู้บริโภค
ค่ะ น่าสนใจมากๆเลยนะคะ เพยคิดว่าปัจจุบันคนเราเนี่ยเริ่มใส่ใจสุขภาพกันมากขึ้น แล้วก็ตระหนักในเรื่องการใช้สารเคมี เพราะฉะนั้น Beneherbal เนี่ยถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีมากๆในการปิดผมขาว หรือว่าฟื้นฟูสภาพเส้นผม ยังไงก็ต้องขอขอบคุณคุณหนุ่ยมากๆที่มาให้ความรู้ความเข้าใจในวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ